สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมและในตอนนี้คุณก็อยู่กันในเกมค้นหาอาหารนะฮะซึ่ง มาถึงก็มี monster เลยฮะอะไรครับเนี่ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยชิบหายแล้วผมมีเลือดอันเดียวฮะ เราโอเคเรากินปลาแล้วหิวได้ฮะแต่ว่าไปแล้ว monster มันเริ่มเยอะแปลกๆฮะสำหรับ EP นี้นะเราก็จะทำการ craft นี่เลยฮะประเด็นคือมันต้องใช้ด้ายเยอะพอสมควรเราต้องหาไฟเบอร์ฮะ ฟาร์มไฟเบอร์แล้วก็ทองคำครับผม เราต้องหาทองมาเผาเอาไว้ฮะเฮ้ยคุณผู้ชมเห็นอะไรไหมฮะ หยกเช็ดเข้เฮ้ยเอาว่ะเราได้หยกมาฮะซึ่ง ไม่แน่ใจนะว่ามันทำอะไรได้แล้วก็เก็บไว้ก่อนฮะตอนนี้ผมเอาทองมาเผาก่อนแล้วกันนะฮะสูงสุดที่13โอเคเอาสัก10พอฮะ จัดไปเฮ้ยเฮ้ยอ้าวอ้าวอ้าว แหมอยู่ดีไม่ว่าดีฮะกระโดดใส่ผมซะเลย ผมเห็นไฟเบอร์อยู่ด้านซ้าย2อันฮะ ประเด็นคือทำไมมันรกลุงลังอย่างนี้วะเนี่ย เยลลี่ฮะตอนนี้ผมก็เก็บเยลลี่เอาไว้เพื่อที่จะ craft ธนูนั่นเองฮะตอนนี้ผมอยากได้ธนูมากเลยฮะผมว่าผมสร้างสะพานตรงนี้ก่อน1 2 3แค่นี้ก่อนนะ นี่เชื่อมเข้าไปฮะ อ้าวไม้หมดพอดีชิบหายสูงสุดที่8ฮะ ได้แค่8ว่ะ ที่เก็บของเต็มฮะ มีกี่ช่องกี่ช่องก็ไม่พอละ <laughs> อะไรกันครับเนี่ยผมจะอ้าว ของเต็มว่ะ ผมกินนั่นนี่ไปแล้วกันนะ6 5 4กินให้หมดกินให้หมด แล้วก็เก็บไอ้นี่มาโอเค จากนั้นเราก็จะทำการทำอาหารนะเฮ้ยมีเนื้อว่ะ เรามีเนื้ออยู่3แต่ว่าช่องกระเป๋าเราน้อยมากเลยนะเรา ถ่านหินเราไม่มีอีกแล้ว ทรัพยากรถ่านหินนี่เป็นอะไรที่สำคัญจริงๆฮะใช้ได้แบบว่าทั่วถึงเลยฮะทั่วถึงฮะไม่ได้มั่วนะแค่ทั่วถึง อ้าวเลเวล10แล้วฮะ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนขอขุดหินก้อนนี้ก่อนแล้วกันนะไหนดูซิ ผมว่าอันนี้ก็จำเป็นนะ เวลาเราฆ่า monster เราจะได้นี่ด้วยฮะเพิ่มเลือดไงดูดเลือดดูดเลือดจัดไปฮะไหนเราต้องลองฮะเราต้องลองมันได้เลือดจริงหรือเปล่า อ่ะ ก็ไม่เห็นเพิ่มนี่ อะไรกันครับเนี่ยหลอกลวงผู้บริโภคปะเนี่ยผมว่าใช่แน่เลย ฮะ อ้าวตกปลาได้50ตัว <laughs> ปลดล็อก achievement เฉยเลยฮะ อ้าวหิวฮะหิวกินเข้าไปกินเข้าไปปลาเราจะหมดแล้วด้วยเผาฮะต้องเผา ถ่านหินก่อนเลยฮะอย่างแรกครึ่งหนึ่งไปฮะเพราะว่าไม้อีกครึ่งหนึ่งเราจะทำการ เอามาสร้างแหล่ง อาหารของเรานั่นเองนะกับดักปลา1 2อ้าวได้แค่2อันเหรอ ไม้ไม่พอฮะต้องฟาร์มไม้อีกโอเค ตอนนี้คือผมฟาร์มเพลินไปหน่อยฮะ <laughs> ลืมดูตังค์ตัวเองเลยฮะเราต้องขยายพื้นที่สิ เราซื้อได้2ที่แล้ว1เฮ้ย เมื่อกี้ตัวอะไรฮะ เกาะนี้ ราคาต่อไปคือ 3,000 เอ้ย 350 อันนี้คือ 300 ฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านล่างก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะเชื่อมตรงนี้ ไม้เราพอปะเนี่ย โอเค ตอนนี้ไม้หมดแล้วฮะ ดูสิ น้องแกทำอะไรได้อะ คุณยอดเยี่ยม เราชอบ อะ แล้วน้องแกทำอะไรได้ฮะ เราตีได้นะ คุณเป็นคนที่เราโปรดปรานที่สุดเท่าที่เคยมีมา แหม อวยเก่งนะเราเนี่ย งั้นผมเอาไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ เขาอาจจะทำอะไรบางอย่างก็ได้ฮะ เนี่ย เราควรเป็นเพื่อนกันนะ จริงๆนะ งั้นผมเอาไว้ก่อนแล้วกันนะ เลี้ยงไปดูเล่นก่อน <laughs> เขาอาจจะให้ของอะไรเราก็ได้ครับ ดูไว้ก่อนนะ จริงๆก็น่าจะฆ่าได้แหละผมคิดว่า ก็คงได้ เลเวล 11 แล้วฮะ แต่ขอตัดต้นไม้ต้นนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวพื้นที่ตรงนี้เนี่ยผมกะว่าจะ ให้น้องแกอยู่แล้วกันนะฮะ น้องหัวหอมแล้วกันนะ หัวไชเท้า น้องหัวไชเท้า เฮ้ย แร่ใหม่ฮะ แต่ประเด็นคือของเต็มปะดี ชิบหายแล้วฮะ ผมจะเอาไงดีฮะ โอ้โห อัพ skill ก่อนแล้วกัน ผมว่าเราต้องทำการค้าแล้วว่ะ สักหน่อยฮะ สักหน่อย เนี่ย ของผมเต็มอ่ะ ผมต้องจัดกระเป๋าแล้วฮะ ตอนนี้ผมจะเอาอะไรทิ้งดีวะ ขี้ไหม ไรประโยชน์ฮะ จริงๆ น่าจะมีประโยชน์อยู่แหละ แต่ว่าผมทิ้งไปก่อน อ่ะ ของยังว่างอีกฮะ มีแต่ของจำเป็นทั้งนั้น อันนี้เราทิ้งไหม เรากินไหม กินไป กินไปฮะ กิน กิน กินหมดแล้วฮะ ทิ้งไป โอเค อันนี้คือ อมิทริส โอเค ไม่รู้นะว่ามันเอาไว้ใช้ทำอะไรนะฮะ แต่ว่าเก็บไว้ก่อนนะ เก็บไว้ก่อน ของมีค่าฮะ แล้วเราก็ครับ กระเป๋าตังค์ได้นะฮะ ก็เก็บตังค์ได้เยอะขึ้นนั่นเองนะฮะ รอเลย ตั้งหน้าตั้งตารอเลยฮะ แต่ว่า ดูท่าน่าจะนานอยู่ฮะ ระหว่างรอกระเป๋านะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการไปฝั่งนู้นนะ เชื่อมต่อสะพานนั่นเองฮะ 1 2 3 4 5 6 7 อ้าว ได้แค่นี้ฮะ ไม้เรามีแค่นี้ โอเค มา เฮ้ย ทำไมมีเสาอย่างนั้นฮะ อย่าบอกนะเป็น puzzle ปริศนาอย่างนั้นเหรอ ใช่เปล่า น่าจะใช่ฮะ ผมดูท่าทางแล้วน่าจะใช่แน่นอน แต่ว่าตอนนี้เราขอเคลียร์ monster เคลียร์พื้นที่ก่อน จัดไป นี่คือ 1 อ๋อ มีน้องวัวด้วยฮะ ผมว่ามันต้องกดตามอะไรสักอย่างฮะ อันนี้เลข2แน่เลย ใช่ฮะ2น้องวัวนี่ทำอะไรเราเนี่ย อันนี้3อ่ะ เฮ้ย4อ้าวกิ๊บเก๋ฮะ ผมว่าเราต้องจัดการน้องวัวแล้วว่ะ น้องวัวไม่เป็นมิตรกับเราเลยฮะ จัดไป ลาก่อนน้องวัว โดนไป1ฮะ โอเค เฮ้ยแต่ เนื้อมีได้ฮะ ของเต็มอีกแหละ ผมต้องคราฟกุญแจมาแล้วฮะตอนนี้ เพราะว่าเรามีกล่องให้เปิดนั่นเองฮะ แต่ว่าเราขอตีก้อนนี้ก่อนนะ เราได้กระเป๋าแล้วฮะ กิ๊บเก๋ครับผม เราก็เก็บตังค์ได้เยอะขึ้นนั่นเอง จัดไปฮะ แต่ว่าไปแล้วมันเก็บตังค์สูงสุดเท่าไหร่วะเนี่ย ผมอยากรู้ เวลานั้นเราก็จะได้ ตอนนี้ผมมีตังค์แค่100ไง เอาไว้ ดูดิ มันดูไงฮะ เก็บตังค์ได้เท่าไหร่เนี่ย อ้าว ไม่บอกด้วยฮะ โอเค ไม่เป็นไร ตอนนี้เดี๋ยวเราทำการคราฟ กุญแจฮะ ใช้แท่งทองฮะ โอเค ทองสูงสุดเท่าไหร่14 เอาแค่10พอฮะ จัดไป ระหว่างรอนะ เดี๋ยวเราจะทำการสร้างยังไม่ได้ฮะ <laughs> เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ โอ้โห โจมตีศัตรูโดยอัตโนมัติ อ้าว ดีเลยฮะ ล่า monster ให้โดยอัตโนมัติ แต่ว่า obsidian นี่เราจะหาจากไหนวะเนี่ย ตอนนี้ของผมก็เต็มอีก เอากระดูก อันนี้อะไรเนี่ย ลูกศรเก็บไว้ก่อนฮะ ทิ้งไปฮะ โอเค ฮาแน่ฮาแน่ ไอ้กุญแจได้แล้วอะ ของเต็มอีกแล้ว อะไรครับเนี่ย ขี้นี่เก็บมาทำไมทิ้งไปฮะ เราได้กุญแจมาแล้วฮะ เปิดดิ คืออะไร ตะเกียงมองเห็นในที่มืดได้ดีขึ้น โอเค อ๋อ จะตามเรางี้อ่ะ ดีฮะ ดีดี กิ๊บเก๋ ต่อไปฮะ เราก็จะคราฟธนู แท่งเหล็ก โอเคไหมเยลลี่เราครบแล้ว โอเค ทีนี้เราต้องเผาเหล็ก เหล็กสูงสุดเท่าไหร่ ได้แค่5อันฮะ ผมอยากจะรู้ว่าไอ้น้องตัวนี้มันทำอะไรได้ฮะ มันยังไงฮะ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะ <laughs> ถ้าเราตีหรือว่าถ้าเราเลี้ยงน้องแกไว้ไง คือยังไงฮะ แกอาจจะมีผลตอบแทนอะไรเราหรือเปล่า หรือว่ายังไง ช่วยบอกผมทีนะ ใครที่รู้นะฮะ ผมว่าเดี๋ยวเราไปเน้นทางสายโจมตีหน่อยแล้วกันนะฮะ จัดไป เฮ้ย เดี๋ยวผมว่าเราไปเน้นอุตสาหกรรมสักหน่อย อ้าว น้องหมู ฆ่าเลยแล้วกันฮะ ได้เนื้อมากับหนังฮะ เฮ้ย เนื้อเยอะว่ะ เยอะดีฮะ เยอะดี แต่ตอนนี้เรามีปลาฮะ ปลาตั้ง30กว่า เฮ้ย ไข่ทองคำเช็ดเข้ ดีนะที่ผมเลี้ยงไก่เอาไว้ฮะ แต่ประเด็นคือของผมเต็มนี่ดิ โอ้โห เจริญแล้ว งั้นเอาไว้ตรงนั้นแล้วก่อนเลยกันนะฮะ เอาไว้งั้นก่อน โอเคฮะ ตอนนี้เราคราฟธนูได้สักทีนะฮะ ปัญหาคือกระเป๋าเราเต็มมาดิ <laughs> กระเป๋าเราเต็มฮะ ก็หวังว่ามันจะไปอยู่ในสล็อตไอ้ตรงนู้นนะนะฮะ เลเวล13แล้วฮะ เอ้ย อะ เอ้ยเราโดนอะไรวะ เฮ้ย what ผมนี่ยังหาคำตอบไม่ได้เลยฮะ แต่ว่าตอนนี้เราอัพ skill ก่อนแล้วกัน ผมเอาไอ้นี่มาแล้วกันนะฮะ โจมตี monster แรงขึ้นนั่นเอง เอ้า กระเป๋าเต็มฮะ ไอ้นี่ทิ้ง ใช้ โอเค เรามีธนูแล้วฮะตอนนี้การฟาร์มก็น่าจะง่ายขึ้นนะ เพราะว่า ดูดิ มันทำ damage กับทุกอย่างเลยฮะ ดู <laughs> เร็วกว่าเยอะเลยฮะตอนนี้ ประเด็นคือมันจะไปยิงโดนน้องไอ้ตัวนั้นอีกดิ มันยิงทีละ3นัดใช่ปะเนี่ย เฮ้ยแร่ใหม่ฮะ แต่ของเราเต็มแล้วดิ ไหนลองกับ monster ดิ เช็ดแค่2นัดแหกแน่นอนถ้ายิงโดนนะ ประเด็นคือมันยิง3นัดฮะ เราต้องยิงระยะประชิดอย่างนั้นเหรอ เอาไว้ฟาร์มเอาไว้ฟาร์ม เอ้าธนูหมด กำ ผมว่าผมเพลินกับการยิงธนูแล้วแหละตอนนี้ <laughs> ลูกธนูหมดอ่ะ ผมว่านะ ผมเอาเตาไอ้นี่มาเพิ่มดีกว่าฮะ เอาถังมาเพิ่ม เพราะว่าอะไรล่ะ เพราะว่า เราอ้าวสร้าง เพิ่มไม่ได้เหรอ อ๋อ แท่งเหล็กไม่มีก็ว่าอยู่ <laughs> วางไว้ตรงนี้เลยกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการ craft อะไรต่อ เฮ้ย ลูกศร เฮ้ย ยัง craft ต่อได้ฮะ โอเค งั้นเราอัปเกรดธนูนะฮะ ก็ใช้แท่งทองนะ ทองได้ อิฐ โอเค อิฐ เราต้องมีอิฐ ต้อง craft อิฐ สูงสุดอยู่ที่ 21 เอา 20 ไป ใช้อิฐเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวดูกัน อิฐ 25 ฮะ ได้อีก 25 ทองแท่ง โอเค เลเวล 14 แล้วฮะ ผมว่าผมอัพไปนี่มาแล้วกันนะฮะ โจมตีแรงขึ้นอีก1หน่วยนั่นเองนะฮะ รู้สึกแรงขึ้นนะ นี่เนี่ยดูดิ 1 2 3 4 5 เฮ้ย ใช่ว่ะ ผมว่าใช่แล้ว อ้าว damage มีผลกับทุกอย่างฮะ ทั้งการฟาร์ม แล้วเราก็ได้ธนูเสียทีนะฮะ ซึ่งธนูนี้ก็ต้องทิ้งป่ะ ใช่ไหม ไม่น่าใช่ฮะ ตอนนี้ผมอยากจะสร้างอุตสาหกรรม โรงหลอมเหล็กไม่มีเหรอ แต่ว่าเรามีแก้วนะ เราครับแท่งแก้วได้ฮะ ซึ่งผมขออัปเกรดกระเป๋าก่อนละกัน ซึ่ง ใช้หนัง20ฮะ หนังงั้นเหรอ เรามีหนังเท่าไหร่ฮะ หนังสัตว์แล้วผมว่ามันต้องเอาไปแปรรูปก่อนแน่เลยฮะ เนี่ยมันต้องมีแปรรูปแน่นอนฮะ โอเคระหว่างนี้เราต้องเก็บเวลฮะ เลเวล15แล้วฮะ แล้วเราก็ได้ธนูเสียทีนะฮะธนูสอนกะโหลกฮะซึ่งมัน ทับซ้อนกันไหม มัน common กันหรือเปล่าอ้าว common โอเคฮะดีเลยฮะดีเลย จะได้ไม่ต้องเปลืองช่องนะฮะ ต่อไปคือลูกศรคริสตัลเราต้องหัวกะโหลกใหญ่ แต่ว่ามันต้องมี monster หัวกะโหลกเราเคยเจอแล้วฮะแต่ว่ามันไม่ drop อะไรให้เราเลย <laughs> แล้วก็ใช้แก้วว่ะงั้นผมเอานี้ก่อนงั้นผมต้อง craft ขวดโหลขวด craft แก้วมาโอเคจัดไปแก้วต้องใช้ทรายนั่นไงฮะใช้ถ่านหินอีก ขวดโหลหนึ่งมันใช้เท่าไหร่ฮะเราต้องจับหิ่งห้อยมานะ ใช้ได้4แก้ว2ได้เราไม่มีอะดินี่ไงฮะหนังเรา craft หนังได้แล้วแต่ เราเอาได้ก่อนแล้วกันนะ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวนี่ไงฮะเจ้าโครงกระดูก เอาดีเรายิงระยะไกลฮะ ประเด็นคือเขา drop แค่กระดูกให้เราดิกระดูกเรายังไม่ใช้ฮะตรงนั้นมันเอ้ย ของเต็ม กำแล้วฮะช่างมันแล้วกัน ยิงไปฮะยิงไป ยิงไปมันยิงออกเป็น3ลูกอะผมว่าต้องยิงระยะประชิดแต่ถึงจะคุ้มฮะ จัดไป ตอนนี้เรามีขวดโหลแล้วนะฮะซึ่งเอาไว้จับหิ่งห้อยนั่นเองนะแล้วก็ผมก็จะเอามา craft เป็นธนูนั่นเองเอ้ยไม่ใช่กระเป๋าดิเป้กลางฮะตอนนี้อยากขยายช่องเก็บของเหลือเกิน <laughs> อ้าวเฮ้ยกลางคืนแล้วฮะสิ่งที่ผมรอคอยมานานแสนนานก็ได้สักทีอ้าว ของเต็มอีกแล้วไม่นะ <laughs> โอ้ผมคงต้องจำยอมทิ้ง หยก ทิ้งเลยแล้วกันครับผม <laughs> ไม่นะนี่ไงตัวที่ อ้าว ตัวที่2ตัวที่3มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม ไม่มีแล้วฮะหิ่งห้อยหิ่งห้อยอยู่ไหน หมดแล้วเหรอ ต้องการอีกนี่ไง นี่ไงฮะมาพอดีเลย ครบแล้ว เราจะครับอันนี้ได้สักทีฮะ อ่ะ ขาดหนังนี่หว่าไม่นะ เลเวล16แล้วสินะไอ้ผมว่าอันนี้เริ่มจำเป็นแล้วนะ เพราะว่าเรามันต้องเอาหัวกะโหลกมาฮะงั้นผมเอานี่แล้วกันนะอัพอันนี้ไป loot ของจาก monster ฮะ monster ดิ นี่อะไร XP จากการกินอ้าว จำเป็นเลยฮะอันนี้ <laughs> พลังงานเพิ่มขึ้นอีก 20% ฮะดีฮะดีโอเคฮะเดี๋ยวคลิปนี้เราก็น่าจะตัดจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะเพราะว่าหมดเวลาแล้วฮะไม่มีเวลาแล้วครับผม เดี๋ยว EP หน้าเราน่าจะได้ธนูเอ้ยไม่ใช่กระเป๋าน่าจะได้แน่นอนนะแล้วก็ผมก็ตั้งใจว่าจะอัปเกรดอะไรหลายๆอย่างอยู่นะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมหากใครชอบก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันไว้เพื่อเป็นกำลังใจไว้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม